โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านกันด้วยนะก็วันนี้ก็ผมน้อยเกมนะครับผม ก็วันนี้เราอยู่กับทีมงานอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะทุกคนนะฮะก็6ล้อเหมือนเดิมครับผมวันนี้นะทุกคนนะวันนี้เราจะขับ6ล้อล็อกกี้คันสีฟ้าคันนี้นี่เองนะก็สวยๆหล่อเลยทีเดียวผมกับแมคโครคันใหม่นะผมก็เบไม่ใช่คันใหม่แหละคันเก่าแหละแต่ไปเปลี่ยนใหม่นะคันนั้นน่าจะทำมาหากินไม่ค่อยได้ครับคันนั้น
Okay.
<laughs> ก็ได้แล้วผมก็เราจะไปทำแบบหน้างานเดิมเนาะก็ไปถมที่ต่อจากที่เดิมนั่นแหละก็จะเป็นอย่างนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละกันก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ไปครับพี่ เฮ้ย
โอเค
เอาไปขึ้น FR เราเฉยเลยแต่แป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมขอต่อลูกน้องก่อน
พร้อมครับผม พร้อมพร้อมพร้อม ลูกน้องลูกน้องไปไหนนี่ลูกน้อง
เปาหายจ้อยเลยเปาไม่ขยับเลยพี่ เปา
<laughs> เป่า
เออ
เป่าไปไหนวะ
ไอเปา
หายจ้อยเลยหายจ้อยเลย โอ้ มาเดี๋ยวน่าจะตามมาทีหลังแหละ
<laughs> น้องเปาหายจ้อยเลย
หายจ้อยเหรอ เป่าไปไหนวะ
นั่นแหละพี่
โอ้โหตายแล้ว โอ้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ขับมาทีหลังแล้วกันนะครับ
<laughs> นั่นแหละเดี๋ยวน้องเปาก็ตามมา
อ่ะ ลูกน้องเอ้ยลูกน้องมาอยู่ลูกน้องมาอยู่
มาแล้วพี่มาแล้วผมเปิดแล้ว
เออเดี๋ยวโอ้โหลูกน้องเราขับรถซิ่งจัด
<laughs> ไอเปาหายจ้อยเลย
โอ้โหเอาหาย โอ้ตายแล้ว
<laughs> ว้ารถโดด ไปเนี่ยหน้างานเดิมเลยนะทุกคนนะ
ไปขุดสระนะวันนี้ไปขุดสระเอ้ยไม่เกมเปลี่ยนหน้างานแล้ว
อ๋อเปลี่ยนหน้างาน
เกมเห็นตรงเถียงไหม ตรงเถียงก่อนที่เราจะเลี้ยวเข้าไปหน้างานอ่ะมันจะมีเถียงอ่ะ
ครับผม ครับ
เออมันจะมีคลองน้ำอ่ะ มันจะมีรถไถจอดอยู่
อ๋อ คลองนั่นนะนะพี่ไอคลองที่ผมไปเกี่ยวข้าวนะใช่ไหมพี่หรือว่า
ใช่มันจะมีรถไถจอดอยู่ คลองข้ามไม้อ่ะ ใช่ใช่ใช่ไอ้ที่มันมีสะพานไม้อ่ะเดี๋ยวเราจะถมดินตรงนั้น
เอาพี่ลูกน้องหายนึกว่าหายไปซะละ
เอาสรุป
เดี๋ยว
ยังไงนี่
ขี่ห่างก็ห่างเกินไปเดี๋ยวไอ้มันจะหลุดครับผม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยดีพี่จะหลุดโค้งแล้วตอนนี้
ถ้าเราขี่แบบมันห่างเกินไปอ่ะมันไอ้ลูกน้องมันจะหลุดนะทุกคนนะคนขับรถให้เรา
เฮ้ยรถไฟมา
รถไฟมาพี่
รถไฟรถไฟ
ถอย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 
โอ้โห
เดี๋ยวโดนพาไปกินนะพี่
เกือบ เกือบเกือบอื้อหือดีนะเห็นก่อนเนี่ย
อะไรเนี่ยเมาลูกน้องเราเมาเนี่ยอยู่ดีก็ขี่เซลงข้างทาง
โอ้ย อู้รถไฟมาเมื่อกี้มองไม่เห็นนะ โอ้โห
ไปพี่
นี่เสียเป้าไปไหนนี่
ไปครับ น้องเปาหายจ้อยเลยอ่ะ
<laughs> เสียเป้า หายจ้อยเลยอ่ะ อยู่ในดิสป่ะน่ะ
ไม่อยู่อะเหมือนว่าจะไม่อยู่แล้ว
ใช่เหรอ
เนี่ยอยู่ดิสอยู่แล้วแต่ตัวคนหาย
เออ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยบอกให้
เอาความพี่
ตามมาก็ได้
อืม
ไปขุดสระนะวันนี้ไปขุดสระ อืม คันนี้ดีอย่างไม่มีเชือกรัดแต่แมคโครก็แบบ ไม่หล่นนะแบบหล่นยาก
โอเคครับก็คันนี้ช่วงล่างดีเนาะพี่เนาะเทรลเลอร์คันนี้
ใช่ช่วงล่างดีแต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ โอ้ล็อกกี้ลูกน้องขับแบบแซดจัด
ไปครับ เราไปเรื่อยๆก่อนเลย ยอดวิวไม่ถึงหมื่นนะพี่ขอ how to ยอดวิวถึงหมื่นนะครับแต่ที่แน่ๆพี่ไม้แปะลิงก์ผมที <laughs>
<laughs>
มาดูช่องน้อยเกมได้นะครับผม
หลุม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  หลุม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 อู้อู้หลุม อืม ช่วงล่างดี เบรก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  อืมไฟ แล้วรถคันนี้เบรกแบบ
เออ
ไม่ค่อยจะอยู่นะเวลาแบบบรรทุกหนักเนี่ย
มันหนักไงพี่ ไปถ่ายต้องไปใส่น้ำมันเบรกใหม่แล้ว อ่ามาแล้วล็อกกี้เรามาแล้ว
แบบนี้สวยดีนะถ้ามันมีแบบดินแบบเนี้ย
ใช่
ว่าไหม
ใช่ครับผม สิมันแบบมันก็มันดูดีอะพี่ map มันดูดีมันไม่เละมันไม่รกอะ
มันแบบเหมือนมีอะไรให้ทำแบบ
คือแบบ ใช่พี่
ขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
<laughs>
อ๋อพี่ไหมไอ้ตรง slope ดีๆพี่มันก็มีพี่ไปลง <laughs> พี่ไปลงไอ้ตรงที่มันแหลมมา
พี่รู้ได้ไง ใช่เหรอ
เออ ตรงบ่อนี้ใช่ไหมพี่
หลุมเยอะเยอะ
บ่อตรงโค้งนี่ใช่ไหม
เนี่ยบอข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวเราเลี้ยวโค้งลงไปเนี่ย อือหืออือหือโอ้โหย โอ้โหยโอ้โหยเอ๊ะเดี๋ยวเราจอด
อ่า จอดไว้ข้างนอกก็ได้พี่
ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวจอดตรงนี้จอดนี้มีที่จอดอยู่เออนี่แหละ อ่ะโถเอ้ย อ่าโอเค เดี๋ยวไปดูลูกน้องเราก่อน
พี่ไม้ไป ปิดบอทเลยก็ได้พี่
คิดยังไงนี่ให้พี่ขึ้นไปขับเลยนะ พี่ไม่มีปุ่ม
ใช่
control ขวา
อ๋อพี่ไม่มี control ขวางั้นผมว่าเดี๋ยวต้องปิดให้
ไอ้เกม เออ คีย์บอร์ดพี่ไม่มี
ผมปิดแล้วพี่
นี
โอ้ยทำไมมั่น
มาแล้วเนี่ย
ping แบบนี้นี่กระตุกกระตุกกระตุกมันไม่คอมไม่ได้กระตุกนะผม
เน็ตพี่ไม่ดีหรือเปล่า เราให้แมคโครเข้ามาก่อนแล้วกันนะครับ
โชคดีแมคโครซิ่งนะทุกคนนะ น้องเปาหายจ้อยเลย
แล้วตั้งชื่อนะผมกลับมาแล้วอ่ะตอนนี้หายไปไหนก็ไม่รู้
เออ ก็นั่นแหละครับพี่
โอ้สุดยอดเลย ให้แมคโครมาประจำที่ก่อนนะครับผม นี่เดินแบบหล่อๆเลยโหเป็นไง SK
รู้สึกว่ามัน
200
รู้สึกว่ามันจะขึ้นไม่ค่อยไหวอะพี่
ไหวโห
โอ้ยถือแท้ มาแล้ว
ไหวไหวไหวเนี่ย
ไปครับมาละถึงละ อืม
จังไหนนี่ เอาอย่างนี้เลยเหรอ
เออ ใช่พี่
โอ้
ขยับเข้าไปไงพี่ค่อยๆขยับเข้าไป เราขับแมคโครได้สุดเฟี้ยวเลยนะทุกคนนะ
ขับได้หมดทุกสถานการณ์
ใช่ครับผมนี่เก่งมากเลยพี่
นี่เป็นไง โห รถไฟวิ่งสองรอบแล้วตอนนี้ <laughs>
เดี๋ยวก็เต็มมันนี่ล็อกกี้พี่ ค่อยขุดเลยดีกว่า รถผมเต็มแล้วพี่ขับออกให้ผมหน่อย
เดี๋ยวพี่มาแอบตรงนี้ก่อน โอ้โอ้โอ้ มันปรับโช้คยังไงเนี่ย มอสหกล้อนี่
อ่า
นี่โอ้โห หกล้อหกล้อเดิมๆนะครับผม เนี่ย
โกเบลโก้หล่อๆครับผม
อันนี้เดี๋ยวเรามานั่งชมตรงนี้สักหน่อย นี่ เขาเรียกว่ามุมมองอะไรนะตรงนี้
มุมมองบุคคลที่หนึ่งนะพี่มุมมองคน
นี่ครับผม พามาดูรถจกนะวันนี้ นี่จบไปแล้วโดยคนขับมืออาชีพนะครับนี่ <laughs> มืออาชีพนะครับผมมืออาชีพ
ผมเคลียร์กองดินอยู่นี่ เคลียร์เศษดินนะทุกคนนะ
เดี๋ยวจะเต็มแล้วนี่ เต็มแล้วมั้งนี่
เต็มแล้วพี่เต็มแล้ว
มาเดี๋ยวเรานำไปนะครับ
น้องเปามาแต่หายตัวไปแล้วนะทุกคนนะ
แต่ไม่รู้ตอนนี้นี่
ไปไหนไม่รู้อะพี่เปาหาย ไปครับ <coughs> เทตรงไหนพี่ไม่ไกลใช่ไหม
ฮะ
ที่เก่าเราใช่ไหมหรือว่ายังไงพี่เทที่เก่าใช่ไหม
ใช่ไปทางเดิม วิ่งไกลหน่อยวันนี้หกล้อ
โอ้โหซิ่งจัดเลยทุกคน
อุ้ยเป็นไงท่อลั่นหกล้อล็อกกี้ท่อลั่น มีแต่ล็อกกี้มาเกมก็ขับล็อกกี้นี่เอ้ย
ไป <laughs> พากัน
เดี๋ยวคุณดูว่าเล่นไม่สมจริงนะเนี่ย
พากันดิฟยกคู่นะทุกคนนะ แต่รถเราก็ซิ่งจัดเลยอะ <coughs>
โอ้ท่อแซดหลบหลุมแบบดิจิตอลโอ้โหเป็นไง
ล็อกกี้คันข้างหน้าก็ดิจิตอลเกินนะทุกคนนะ
อู้น้ำเบรกก่อน เออ เออ
เออ โอ้พี่ไม้เราก็ซิ่งจัดเลยอะพี่ จะไม่คิดจะชะลอหน่อยเหรอพี่
สามรอบครับวิ่งไกลวิ่งไกลวันนี้ ชะลออยู่เนี่ยปึกปึกนี่บอกให้คนอื่นชะลอโอ้ลูกพี่มาล่อเต็มตูดเลยนี่
ปัก ไม่มี โอ้โหพี่ก็ว่าไป เฮ้ยเราอ้อมมานี่พี่เนี่ยแมคโครเราอยู่ตรงนี้ถนนอยู่ตรงนี้เอง
ไม่อ๋อเนี่ย มันไม่มีทางออกไงมันเป็นรั้วนี่
ไม่ถนน ใช่ใช่พี่ถนนมันอ้อมถนนมันอ้อมไง
ใช่ถนนมันอ้อม
เดี๋ยวก็ลัดทุ่งมา
เฮ้ย
เอาตรงนี้ก็มาได้พี่เดี๋ยวตรงนี้ก็ได้นี่
ไหน
เข้าไปหาเนี่ยซอยตรงนี้เลย
มัน ซอยตรงไหนนี่
เนี่ยเมื่อกี้เราผ่านมาเมื่อกี้เลย
ใช่เหรอมันเป็นซอยโรงสีนั่นน่ะ เบรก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 
อ๋อไม่ใช่ทางเดียวกันนะพี่เออ
นี่เดี๋ยวเรามาเทตรงนี้นี่ เทแบบทางเข้าเถียงนาน้อย นะครับ อ่าโอเคดำดำดำ
เออมาไม่ได้แล้วทุกคนมันมี
อืม ดำแล้ว
เทเสร็จแล้วเหรอพี่
เสร็จแล้วนี่ไม่รีรอไม่รอรี โอ้ ระดับนี้ ไม่มีรีรอและไม่มีรอรีครับผม โอ้ ถอยลงไปทำไมเนี่ย
รถผมมันไม่คีย์บอร์ดผมมันเหมือนจะค้างหรือว่ายังไงไม่รู้ผมแตะแค่นิดเดียว ไปครับพี่กลับไปที่แมคโครต่อ ไปคนละเที่ยวอะ
คิดว่ามันเข้าทางลงสีได้ไหม
ไม่ได้พี่มันติดรางรถไฟครับผมแล้วมันก็ไปไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
คีย์บอร์ดผมมันค้างจริงนะนี่พี่
เป็นไรอีกจัดใหม่ได้แล้วนี่
นั่นไหนตั้งแต่คอมผมมีคอมแรกๆเลยในคีย์บอร์ดเนี่ยคนรู้จักผมให้มา <laughs> ชน
รถไฟมาสามรอบแล้วครับตอนนี้ รถไฟมา3รอบแล้วน้องไปยังไม่มาเลย
ใช่ครับผม
อยู่ไหนวะ
เปาไปขี้เปล่า น้องเปาหายจ้อยเลยนะน้องเปาของพวกเรานะผม
โอ้เลี้ยวไม่ค่อยไปนะเนี่ยรถดำนี่ บิ๊ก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 
ผมจะพุ่งเข้าป่า โคตรฮา ไปครับ เมื่อกี้ผมจะพุ่งเข้าป่าพี่โคตรเหี้ย
แน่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 
แซงครับผมเจอรถเราแซงไง เฮ้ยเราก็เซียนเราก็ขับเก่งเอาเรื่องนะนี่ ใช่ไหมตามเราไม่ทันแล้วทุกคนเอาดิ
ต่อให้ครับต่อให้ก่อน ไม่ใช่แล้วนะผมจะไปขับรถไถ
แล้วผมแรงไง คนขับแบบ
เอ้ยโดดเป็นไงโดด โอ
เอ้ยหลุม้ หลุมหลุมหลุมโอ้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  ถอยเข้าไปดีกว่าพี่ผมว่า
เย่
ฮะ อ๋อ
อะไรเกียร์ถอยช้าจัง
เขาตัด
อะไรนี่
เขาลักกระโดดลงมาดีกว่าทุกคน
มั่วมั่วมั่ว
หันหน้าไปทีแป๊บเดียวพี่ไม้มาจอดแล้ว
<laughs> ไม่มี
มีที่ไหน
มั่วมั่ว พี่ขับมาแซงมาเกมไม่เห็นเองเลย เห็นไหมพี่ที่แซงมาเนี่ย
ไม่เห็น ทุกคนว่าพี่ไม้รัดไหมทุกคนเม้นบอกหน่อย
ไม่รัด
มารายงานช่องน้อยเกมหน่อยนะทุกคนนะ
รัดเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ พี่ไม้รถพี่จะเต็มแล้ว ตักนี้ตักสุดท้ายแล้วเต็มแล้ว
พี่ดันก่อนแป๊บนึง กำลังมันเลย
โอ้พี่เต็มแล้ว ผมถอยรถผมมา
เดี๋ยวพี่วาร์ปไป
เต็มแล้วผม
ไอ้เป่าสตาร์ทรถทิ้งไว้
เออ เปามาเหรอ
<laughs> มันสตาร์ทรถทิ้งไว้นี่
เราไม่ ผมขึ้นรถมันเนี่ยเมื่อกี้ ผมนึกว่าผมขึ้นรถผมใช่ผมขึ้นรถแล้วผมสตาร์ททิ้งไว้
เอาเหรอ
<laughs> โคตรเอาอะผมอะ
ครับ
ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้วรถเราใกล้เต็มแล้ว ตักนี้ก็น่าจะเต็มนะทุกคนนะรถเรา ไม่มีบางฟาร์มอ่ะไม่มีใครขับแมคโครให้นะผม เฮ้ยทำไมผมตัวผมมันแบบขยับตึกตึกตึกตัก เราก็ หามุมถ่ายรูปด้วยนะทุกคนนะ ไปครับ
ปึ๊บจึ๊บ
เที่ยวสุดท้ายของเรานะทุกคนนะ เหมือนจะเห็นพี่ไหม เฮ้ย พี่ไหมขับไปนู่นแล้วทุกคน
ถึงหน้างานแล้วนี่
ผมใกล้ตามพี่ทันละอีกนิดเดียวพี่
ช่วงนี้เราอยู่แต่กับงานหกล้อ ไม่ใช่อะไรหรอกคลิปรถพ่วงยังไม่ลงไง
เออ
<laughs>
ขี่รถพ่วงไม่ทันลงเลย
คลิปรถพ่วงไม่ทันลงนะครับ จื๊บ
อืม
อู้ ชิบหายแล้วถอยผิด
ไปครับ
ตกหลุมอ่ะเมื่อกี้ ทำไมตกแบบนี้อ่ะ
ผมใกล้ถึงแล้วพี่ <coughs> อืม
พี่เทละ
ผมมาแล้ว
พี่ดันต่อ เดี๋ยวดันต่อเลย
มาแบบซิ่งๆไงผมอ่ะ
ลักกี้ลักกี้ครับ
เออ โอเคครับผม โอเค เทเสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่ไม้รถไถฟอร์ดดันนะผม อ้าวติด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 อ้าว
เอา อิด ยังถมไม่เสร็จเนี่ย
เออ
ต่อว่าหลัง เอาหน้างานเดิมนี่แหละ แต่ว่าเปลี่ยนรถใหม่วิ่ง
โอเคครับผม จัดไปครับ10 ล้อพี่
สิล้อก็ได้นะ ประมาณนี้นะครับ
อ่าเสร็จแล้วยังพี่
อ่ะโอเคนะครับผม วันนี้เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาต่อคลิปหน้านะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผมไว้เจอกันครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ